สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่20เท่าไหร่27ได้หลวงพ่อกวยปี66มาสองบาน นี่จะให้ดูความแตกต่างนะครับ เนี่ยเส้นนูนครับเรียกว่ายันนูน นี่ครับของแท้ต้องมียันนูนนะครับ อันนี้ยันสองคู่ยันคู่อันนี้หลังตะวัน เนี่ยมียันคู่นะครับ เนี่ย เป็นยันคู่อยู่ เนี่ยนูนๆนี่นะครับ เนี่ยนูนๆเนี่ยนูนๆเป็นยันคู่อยู่ เดี๋ยวดูด้านหลังครับด้านหลังยังมีอยู่ตำหนิอยู่ไม่กี่จุด ไอ้ที่ว่าสององค์ได้มานะครับ เนี่ยจะมีจุดไข่ปลาอยู่ตรงเนี้ยตรงหางพอดี เนี่ย ตอนนี้กำลังรออีก5แบบนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่านี่ตำหนินะครับ อันนี้ก็มีครับ เนี่ยเหมือนกันนะครับ สองบานเลยมีจุดไข่ปลาครับ เนี่ย อันนี้ก็จุดไข่ปลานะครับเนี่ย ปี66นะครับ หลังยันคู่กับ หลังคอตะวันนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวรออีก5แบบว่าจะเหมือนกันหรือเปล่า ครับอันนี้ก็เอามาให้ชมนะครับ ตอนนี้เก็บได้เก็บเลยนะครับ
วันครับ